สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะมื้อนี้ยายรินพามาหยังยายรินสิพามาเบิ่งหงส์ฟักไข่ค่ะพี่น้องค่ะตามมาเลยค่ะ เพิ่นเล่นน้ำเซย ฮัลโหล ดอกไม้ โอ้เอาเล่นลงไปน้ำนะเล่นลงไป ค่ะ ชีวิตของสัตว์น้ำ พี่น้องสิได้ยินเสียงลมผ่าน คลิปบ่คันหาเที่ยเสียงดังเสียงลมยายรินก็ขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อค่ะ ค่ะมื้อนี้ยายรินบ่มีอิหยังหลายดอกค่ะ ย่างมาหาย่างออกกำลังกาย ก็เลยมาเบิ่งแม่หงส์เพิ่นฟักไข่ค่ะพี่น้อง ค่ะ ค่ะ เบิ่งไปแล้วก็ให้ ข้อคิด ทางสัจธรรมของชีวิตหลายๆเนาะค่ะเนาะค่ะ บ่ว่าสิเป็นชีวิตของคนหรือว่าของสัตว์ ค่ะแม่หงส์ตัวนี้นี่เพิ่นนอนกกไข่ได้แต่หลายมื้อแล้วเด้พี่น้องค่ะปกติเพิ่นสิมีคู่ตัวผู้ปกติเพิ่นสิอยู่บ่ไกลเพิ่นสิคอยระวังภัยให้แม่หงส์ที่ทำหน้าที่กกไข่ตรงนี้อยู่บ่ห่างแต่ว่ามื้อนี้นี่บ่เห็นเพิ่นจักเพิ่นอยู่ไสนี่ ค่ะก็ แม่หงส์นี่เพิ่นสิทำหน้าที่กกไข่อยู่อย่างต่ำก็30 ถึง 40 วันค่ะพี่น้องจนกว่าไข่เพิ่นสิฟักออกมาเป็นโต ค่ะ จำนวนไข่เพิ่นนั่นแต่ละปีก็แล้วแต่ค่ะ อยู่ที่5หน่วยหรือ8หน่วยเพราะว่าตะกี้นี่ฝรั่งเพิ่นยืนเบิ่งอยู่นี่เพิ่นบอกเพราะว่าเพิ่นเบิ่งทุกปีค่ะปีที่แล้วมี8หน่วยก็รอดเบิดซุโตว่าซั้นแต่ว่าปีนี้บ่ทันได้รู้ว่าจักหน่วย ค่ะเราก็สิเห็น วิถีชีวิตของสัตว์ปีกที่อาศัยอยู่ในหนองน้ำแห่งนี้ร่วมกันเนาะค่ะเนาะมีทั้งนกเป็ดน้ำ เขาสิหากินอยู่ในป่าหญ้าค่ะ <laughs> ค่ะ เต่าสามตัวก็สิขึ้นมาอาบแดดแต่ว่าเราสิบ่เห็นดอกเพราะว่าสีของเต่าน่ะสิคล้ายๆกับต้นไม้ตายที่นอนพาดอยู่ในน้ำนั่นน่ะค่ะเขางอยอยู่เทิงง่าไม้นั่นเต่าสามตัวนั่นค่ะเพิ่นก็สิขึ้นมาอาบแดด ค่ะ แม่หงส์ตัวนี้เพิ่นสิบ่ออกไปไสเด้อพี่น้องค่ะเพิ่นสินอนกกไข่อยู่นี่เพื่อระวังภัยให้ไข่ของเพิ่นให้ลูกของเพิ่นเนาะค่ะเนาะแล้วก็สิมีนกอีกชนิดหนึ่งที่คอยวนเวียนคอยทะลักกินไข่ ของแม่หงส์ค่ะ ยามแม่หงส์เผลอจั่งซี้ดังนั้นแล้วแม่หงส์สิบ่บินออกไปไสค่ะ ก็ธรรมชาติของสัตว์เนาะค่ะเนาะบ่ว่าสิเป็นสัตว์เป็นคนค่ะ การระแวดระวังภัยปกป้องลูกเจ้าของเนาะค่ะเนาะค่ะ เปรียบไปแล้วก็คือ คนค่ะ เราเลี้ยงลูกมาเราก็ปกป้องระวังภัยให้ลูกเรา จนกว่าสิย่างได้จนกว่าสิทำมาหากินปีกกล้าขาแข็งได้กว่าที่เขาสิ ออกไปเผชิญโลกภายนอกได้อย่างสง่าผ่าเผยเอาตัวรอดได้ค่ะ แม่หงส์ก็คือกันค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นปกป้องลูกและไข่ของเพิ่นจนกว่าลูกหงส์นั่นสิ มีปีกที่แข็งแรงสามารถไปทำมาหากินเลี้ยงตัวเขาเอาตัวรอดในหนองน้ำแห่งนี้ได้หรือว่า ในช่วงระยะเวลาหนึ่งของปีเนี่ยเขาสิบินไปสู่ที่อื่นหาหนองน้ำหาแหล่งน้ำหม้องอื่นที่มันดีกว่านี้ค่ะแม่หงส์ลูกหงส์นี่สิอยู่บ่ค่อยเป็นที่เป็นทางดอกพี่น้องพี่น้องเห็นบ่เพิ่นกำลัง เคลื่อนตัวค่ะ อยู่ข้างๆยายรินนี่ก็สิมีฝรั่งมานั่งถ่ายรูปค่ะ ค่ะ วิถีชีวิตของแม่หงส์กับวิถีชีวิตของมนุษย์ ก็สิคล้ายๆกันก็คือ ให้ความรัก ความใส่ใจดูแล ลูกของเรา ให้มีสุขภาพที่ดีอยู่ดีมีแรงตลอดปลอดภัยจาก สิ่งเลวร้ายที่คอย ที่สิเข้ามาทำร้ายลูกของเราเนาะค่ะเนาะค่ะมองไปให้เบิ่งเป็นสัจธรรมของชีวิตค่ะบ่ว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหรือว่าสัตว์ปีก ถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นแม่แล้ว ก็ต้องมีความรัก ความห่วงใย ความปรารถนาดี ความที่อยากปกป้องภัยให้แก่ลูกน้อยเนาะค่ะเนาะค่ะแต่ว่าในที่สุดแล้ว สัจธรรมของชีวิตก็คือ เราเลี้ยงลูกใหญ่แล้วเขามื้อหนึ่งเขาปีก กล้าขาแข็งเขาบินได้เขาก็ต้องโบยบินออกไปหาอนาคตของเขาไปหาชีวิตของเขาซึ่งมันเป็นสัจธรรมของชีวิตบ่ว่าเราสิเลี้ยงลูกมาจักคน เราก็บ่ได้คิดว่าลูกหลายๆคนที่เรามีเราเลี้ยงมาน่ะสิต้องดูแลเราจนถึง บั้นปลายของชีวิตเดะพี่น้องค่ะค่ะลูก10คนเลี้ยงพ่อแม่บ่ได้นี่เราก็เคยได้ยินมาหลากหลายคือกันก็ดังเช่นกับชีวิตของแม่หงส์ค่ะลูก ไข่7หน่วย8หน่วยฟักโตออกมาเป็นลูกหงส์แล้วเขาใหญ่แล้วเขาก็ต้องโบยบินไปหาชีวิตไปหาแหล่งทำมาหากินของเขาโดยธรรมชาติของสัตว์ค่ะเราก็คือกันค่ะเราเลี้ยงลูกใหญ่แล้ว เราก็ต้อง ยอมรับสัจธรรมตรงที่ว่า ลูกก็ต้องไปทำมาหากินเลี้ยงชีพของเขาไปมีชีวิตของเขาในมื้อทางหน้า เขาก็บ่สามารถที่สิอยู่กับเราได้ตลอดไป เราก็บ่สามารถที่สิอยู่ปกป้องผองภัยลูกได้ตลอดไปคือกันค่ะ สัจธรรมของชีวิตเนาะค่ะเนาะค่ะ เลี้ยงลูกเราก็เลี้ยงได้แต่ข้าวกับน้ำ เราก็เลี้ยงใจลูกบ่ได้เนาะค่ะเนาะค่ะ ลางเทื่อสิ่งที่ลูกมักเราบ่มักจั่งซี้ก็มีค่ะ ค่ะ คำว่าหน้าที่ของคำว่าแม่เนี่ยก็สิเฮ็ดหน้าที่ให้ดีที่สุดเท่าที่แม่คนหนึ่งสิเฮ็ดได้ก็คือกันกับแม่หงส์ล่ะค่ะ แม่หงส์ก็เฮ็ดหน้าที่ที่ดีที่สุดของแม่ที่จะปกป้องไข่ในรังนี้ให้ตลอดปลอดภัยให้แคล้วคลาดจากสัตว์สิงสาราสัตว์อื่นๆที่จ้องจะมากินไข่ของแม่หงส์ที่จ้องจะมากินลูกน้อยของนางค่ะนางปกป้องอย่างเต็มที่ ปกตินี่สัญชาตญาณของหงส์เนี่ยเขาสิเป็นสัตว์ที่ ข้ามดาวเป็นสัตว์ที่ ใจเย็นเด้พี่น้องแต่ว่ายามเขาฟักไข่แบบนี้นะเขาสิมีความร้ายเกรี้ยวกราดค่ะ เบิ่งไปแล้วก็เหมือนแม่งูจงอางหวงไข่เบิ่งไปแล้วก็คือ เสือหวงลูกเบิ่งไปแล้วก็คือคนนี่ล่ะค่ะคือคนเฮานี่ล่ะด้วยความรักความห่วงใยความหวงลูกเนาะค่ะเนาะค่ะย้านมดมาไต่ไรมาตอมย้านอันนั้นมาตอดลูกกัดลูกเฮาก็พัดกะวีเขาว่าซั่นประคบประหงมเนาะค่ะเนาะค่ะชีวิตของสัตว์น้ำ สัตว์ปีกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สัตว์อิหยังก็ช่างค่ะวิถีชีวิตของเขาก็บ่ต่างกันกับวิถีชีวิตของคนเฮาคนก็คือกันสัตว์ก็สิมีความแตกต่างไปจากเฮา เพียงแต่ว่าเขาเว้าบ่ได้เขาสื่อสารออกมาเป็นคำเว้าคือกิริยาของเฮาบ่ได้ก็เท่านั้นเองเนาะค่ะเนาะค่ะท้ายนี้ที่สุดแล้ว สิเป็นจั่งใดนั่น แม่ก็พยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเท่าที่แม่คนหนึ่งสิเฮ็ดได้เนาะค่ะเนาะแม่หงส์ก็คือกันเลาก็ทำหน้าที่ที่ดีที่สุดที่สิเฝ้ารังไข่นี่ให้ลูกได้เบาะออกมาเป็นโตเป็นตนให้แข็งแรงได้มีปีกกล้าขาแข็งบินโบยบินไปหาชีวิตของเขาในสระน้ำหม้องใหม่ต่อไปค่ะชีวิตคนเฮาก็คือกันเฮาเลี้ยงลูกได้แต่ข้าวกับน้ำเลี้ยงเขาใหญ่แล้วเขาใหญ่แล้วเขาก็ต้องโบยบินจากเฮาไป ไปหา ประสบการณ์ไปหาชีวิตไปสร้างชีวิตและครอบครัวใหม่ของเขาค่ะ ในที่สุดแล้วเฮาก็เฮ็ดหน้าที่ของคำว่าแม่ให้ได้ดีที่สุดเท่าที่สิเฮ็ดได้แล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะบ่ว่าสิเป็นผู้ใดก็ดีเนาะค่ะเนาะค่ะค่ะมื้อนี้ยายรินก็มีคลิป สั้นๆมาให้เบิ่งถึงวิถีชีวิตของแม่หงส์นี่ยายรินก็หัวก็ครั้งแรกในชีวิตล่ะค่ะที่เห็นแม่หงส์ฟักไข่นี่เนาะค่ะค่ะก็เบิ่งไปแล้วก็ให้เป็นสัจธรรมของชีวิตเนาะค่ะเนาะค่ะ เราเลี้ยงได้แต่ข้าวกับน้ำเราเลี้ยงใจเขาไม่ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็สิลาไปซะก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ก็ขอให้พี่ให้น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะคะ เฮ็ดสิ่งใดอยู่ก็ขอให้มีความสุขสมหวัง ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนา สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ยายรินลาไปก่อน พ้อกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า